แห่ข้ามจังหวัดไปเลย
ยอดมาได้ลุง ยอดมาแล้ว
ยอดไหนวะ
ลุงยังยอด
นี่ไงพี่แม็ก
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
มือปืน มือปืนไง
อ้าวแล้วมันทำไมมันไม่ได้มากับเราอ่ะ
ในศึกไอ้นี่ไง
ลองยอดไงลุงลองยอดน่ะ
นี่มันโดนแบนแล้วไปโดน
แบนไง
อะคาเดมี่อะพี่
โดนแบนที่ไหน
โดนแบนที่เนี่ย
หลักเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมมันไม่ได้ไปฟรีดอมกับเราอ่ะ
มันบอกว่ามันไม่มี whitelist
ไม่มี whitelist ครับ
ปัญญาอ่อนมึงว่าไงไอ้ตี๋
เอาจริงๆผมไม่มี whitelist
เอามันก็ไม่ได้ไปไหน
ใช่
ย้อนมึงก็บอกไปดิว่าที่นั่นไม่มี60
เออใช่อันนี้ถูก
เออมึงก็ไปน่ะไปให้ตี๋ไปทำให้ไป
ไม่มี60ย้อนไม่มีแรงเดินอ่ะ
ทำไงลุง
มึงไปทำสี่สัตว์
ทำยังไง
มึงก็ไปเอาเข้าแก๊งสี่เหี้ย
เอาเข้ายังไงวะที่เนี่ยไม่รู้ว่าดิที่นี่แล้วกูใช้หัวแก๊งกูใช้รองแก๊งหรืออะไรหรอ
พี่ลอง F9 มันมีเชิญเข้าแก๊งไหม
มีนะเชิญเข้าแก๊งอะแต่มันใช้เหรียญหรือเปล่าคุณไม่มีบัตรเชิญคนเข้าแก๊ง
พี่ต้องมีปฏิบัติก่อนปะ
ไหนวะตีบัตรที่ไหนวะ
ลุงจำผมไม่ได้จริง
จำไม่ได้เดส่วนมากคนที่ออกไปแล้วกูมักจะลืมไปอ่ะ
ไม่ผมโดนแบนครับ
เพราะกูต้องดูแลคนที่นี่ต่อไงบางทีมันต้องลื้อความทรงจำ
แต่ในตอนนี้ผมกลับมาแล้ว
เออก็จำได้ถ้าอย่างนั้นนะ
โอเคขอบคุณครับ ผมก็ไม่เคยลืมลุงหรอก
คนที่ลุงส่งมันไป 1.0 นะ
รู้แล้วจำได้กูพูดเล่น
ครับครับ
ต้องหาเงินไว้ประมาณ50 ล้านเอารถไปขายเพราะว่าคำว่าควยอ่ะน่าจะเยอะอยู่ผมว่านะ ต้อง100 ล้านว่ะควยน่าจะเต็มคาราเบลเลยอ่ะ เออไปตามไอ้เหี้ยพิงด้วยดิ พิงนะจ้าไปตามมาดิ
พิงยุทธยา
ไปตามพิงยุทธยามาดิ
ตามพิง
ให้มาดีตามดีกว่าไหมครับ
มาดีไปตามไอ้พิงยุทธยาดิ ลืมเลย
ไอ้ดิสเอาไงกับมันครับลุง
แล้วมันอยู่ไหนล่ะไอ้สัตว์
เนี่ยมันมาแล้วเนี่ยลุง เพราะสล็อตตอนนี้มันเหลือที่หนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็จูดาเนี่ยจูดาไม่ว่างแน่ๆเข้ากับสล็อตเราว่างสองถ้าเอาดิสเข้าก็เหลือหนึ่งครับ ผมเอาดิสเข้าเลยนะ
คำว่าควยอ่ะ เบาๆหน่อยนะ คำละล้านกูไม่มีปัญญาจ่ายให้มึงนะใช่ บัฟควยปุ๊บล้านหนึ่งเลย
ก็ไอ้คำพูดสองแง่สองงามเลยนะฮะก็โดนเหมือนกัน หนุ่มน้าเนี่ยก็โดน
หนุ่มน้าโดนเหรอไม่มันเอามาพจนานุกรมแล้วเหรอหนุ่มน้า
เย็ดแม่นี่สองแง่เหรอ
มึงก็ด่ามันดิโนพอมแพมอ่ะโนพอมแพมอ่ะ
เป๊ปบวกรอบวกวอลไปเลขหนึ่ง
ได้
แล้วถ้ากูบัฟสแน็คนะล่ะสแน็คนะได้ปะ
ได้
ผมน้าก็ไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย
ก็สแน็คอะมึงเปลี่ยนเป็นสแน็คไงสแน็คนะ
แล้วเขารู้ว่าสื่อไปทางหนุ่มน้าก็โดน รู้เลยอ่ะเนี่ย
มันแฮชแท็กอะไรมันเยอะแยะ
เฮ้ยมีนัดทีมซ้อม40ไหมวะให้สัตว์ ขอตึงๆได้ปะ ให้ตอนไปตามพวก
40
ไอ้นี่ได้ปะวะพวก เสียไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เขาทำ20กันครับลุง
เอาเหรอเสียไม่ได้ทำ20เหรอไอ้เฮียนี่มึงดูทุกเรื่องเลยนะไอ้สัตว์
ก็ผมเคยอยู่มา
มึงมาอยู่มาด้วย
ก็ผมมาจาก SMD ครับลุง
อ๋อใช่เหรอเออว่ะ
ไอ้เป๊ปไอ้เมนิสอยู่บ้านไปรับมันเลย
มึงใครวะ
มานี่แล้ว
โคครับลุง
มาโค
อำนวยแล้ว
ใช่เหรอมึงอยู่ MD มาก่อนเหรอ
อ๋อใช่ครับลุง
เอาเหรอ เฮ้ยมึงติดต่ออาหัว RP กูหน่อยดิ
กี่แล้วครับ
เออยูเกีย
หนึ่งแล้วก็เลข9 3ตัวเป็น ใช่ไหมเบอร์เดิมปะวะ
ไอ้นี่ใครอ่ะ
นี่ครับลู
เจ้าที่
ใครวะเนี่ย
เจ้าที่ครับเจ้าที่
เจ้าที่เหรอเจ้าที่ไหนอีกวะ
เจ้าที่ที่ขับฮออ่ะขับฮอหมอ
มันยังอยู่กับเราอีกเหรอ
ใช่ใช่น้องอยู่กับพี่บ๊อบลุง อยู่ดีจี
ไม่รับครับอายุกิว่าไง
ที่นี่มันขึ้นเหมือนที่นู่นไหมอ่ะ ลอยฟ้า
อะไรนะ
ลอยฟ้าที่นี่มันขึ้นเหมือน
ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
เหมือนกัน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 
เหมือนกันเลย
มีคำถามไหมที่เนี่ย
มีที่นี่มี
งงว่ะไอ้เหี้ยตอนนี้กูงงว่ะไอ้เหี้ยงงว่ะใครวะไอ้เหี้ยใครบ้างวะ ไอ้เหี้ยอย่างงงเลยคนในแก๊งกูเหรอวะ
แล้วผมรถไฟฟ้าเนี่ย
แป๊บ
เฮ้ยแล้วไอ้เหี้ยเจ้าที่มึงไปไหนมา เฮ้ยเจ้าที่แล้วมึงไปไหนมาวะไอ้สัตว์ มันไปไหนมา
อยู่กับพี่บ๊อบอะลุง
แล้วมันไปอยู่กับไอ้บ๊อบได้ไงอ่ะ มึงไปอยู่กับไอ้บ๊อบได้ไงอ่ะ
ตอนนั้นไปอยู่กับพี่เตอร์ครับลุงแล้วก็ไปทีนี้พอพี่เตอร์เขาแยกผมก็ไปอยู่กับพี่บ๊อบ
โอ้ยตัวครับลุง
นี่ลดมากครับลุงสล็อตลดมาก
ใช่เหรอ
แต่ถ้ามีว่างมีเสียคนหนึ่งอยากเอามาจอยอยู่ครับ
ใคร
ไม่ได้หรอก
พี่อยู่ครับแกถ้าว่างอยากมาเล่น
รอเวลา
อะไรทำอะไรนะ อะไรนะจุก
พี่จุกเขามาบังคับผมโน้มน้าว
เฮ้ยโน้มน้าวมันไอ้เหี้ย
เหี้ยมึงเห็นโน้มน้าวดิ
ไหน
ผมไม่โน้มน้าวลงผมโดนพี่ตีเขาบีบครับ
อย่าไปโน้มน้าว
ผมไม่โน้มน้าวพี่ตีบีบผมครับ
แต่กูจะบอกมึงไว้ก่อนนะพัดกูไม่ได้โน้มน้าวมึงนะกูไม่ได้โน้มน้าวมึงนะแต่ว่าอันนี้อาจจะพวกเราจะยืนกันอยู่นี้40 คนอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะเว้ย อันนี้กูไม่ได้โน้มน้าวนะ ไม่ได้โน้มน้าวนะ
สุดท้ายเหรอครับลุง
อาจจะเป็นสุดท้ายของ JK ในชุดนี้ก็ได้ ไม่ได้โน้มน้าวไม่ได้โน้มน้าวแต่อันนี้คือเรื่องจริง
ครับลุง
กูถึงบอกนะกูอยากเอาไอเวทมาด้วยจริงๆแล้วอ่ะ
ได้ครับลุง
เพราะบางทีกูมองว่ามันอาจจะจบไม่สวยเท่าไหร่ จากกันด้วยดีดีกว่า ไม่ดีอ่ะเข้าใจปะ
เข้าใจครับลุงผมเข้าใจครับ
แต่กูก็ตามมึงนะแล้วแต่มึงยังไงก็ได้พี่ไม่ได้ติดใจอะไรกับมึงอยู่แล้ว
ขอบมากครับลุง
ผมไม่ได้โน้มน้าวครับพี่ตีบีผมครับ
ตัวเรือนนะมึงเนี่ยจุกไหนเหี้ย
พูดจริงครับลุงผมไม่ได้พูดจริงครับ
ปากตอแหละไอ้จุกไอ้เหี้ยนี่
พูดจริงครับ
และเซิร์ฟใหม่นี่คิดโปรเจกต์อะไรมาบ้างอ่ะ
ไม่รู้
อะไรครับลุง
ลองบอกกูดิว่ามีอะไรน่าเล่นบ้างในโปรเจกต์เซิร์ฟใหม่มึงอ่ะ
ต้องถามพี่ผมไม่รู้อะไรเลยครับลุง
มี choice นึงครับล้มไอเวทให้ได้ครับนั่นแหละครับไอเวทมันคือราชาเลนนั่นนะครับ แค่นั้นเลยครับ โปรเจกต์ผมมีแค่นั้นแหละ
แล้วแนวทางไปไกลบ้างอ่ะ
ผมไม่รู้ลุงมันยังไม่เสร็จเลย
อันนี้มึงคือเจ้าของประเทศใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แนวทาง แล้วแนวทางเซิร์ฟมีอะไรบ้างอ่ะ มีทีซีไหมมีสภาไหม
ยังไม่ได้วางแผนเลยครับยังไม่ได้ทำเนี่ย
แล้ว ทีม marketing นู่นนี่นั่นแบบมีคนแล้ว
ผมการตลาดกับไอ้พัดครับ นายเวทก็เป็น
การตลาดอะไรผมไม่มีเลยพี่อยู่พี่ไปเรื่อยแล้วเนี่ย
อะไรไม่มีแล้วครับ ก็เห็นอยู่
ไอ้เหี้ย หลุดจัดไอ้สัตว์
ยังไม่เสร็จลงยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จมัน พูดไม่ได้ตอบไม่ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ไม่บอกไม่ได้นะพูดไม่ถูกว่ามันยังไม่เสร็จ
โอเคย้อนกำลังไปครับย้อนกำลังไป
เอ้ยพี่ตีไปไหนพี่ตีเขาถามมา
เบสวันครับพี่
เนี่ยพี่ตี
เขาบอกว่า
ดูหลักการ
ผมเหรอ
ว่าไงครับพี่ตี
ไอ้มันบอกว่าเป็นตีได้ไหม
มึงก็ดูดิไอ้ออน
อะไรวะไอออน
ไอ้จุกมันบอก
เบสวันเจ้าที่
เป็นออนได้ไหมที่อยู่กับเขา ในยามสุข
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เป็นออนไอ้ไม่เยี่ยจุกมันเบียวโลบอกกูไม่มีอะไรหรอกไอ้เยี่ยปัญญาอ่อน
เจ้าที่อยู่ไหน
เบียวคุยไอ้พัดยังไงเนี่ย
ตอนนี้มันไอจุกมันกำลังตามกระแสเหรอเขาที่มันมีคำย้อนฮิตอะอะไรนะไอจุก
นิ่งไว้
อะไรวะอะไรวะ โลอะไรโลบอกดีกว่าอะไรโล
บอกดีกว่าไอ้โลให้กูโลเบกูโลบอกดีกว่า
คำยอดฮิตคำยอดฮิต
เครียดมันคลายเครียดเดียวเลย
แล้วพี่ตีจะจัดจริงไหมเนี่ยพี่รถแห่รอบจังหวัดเลย เดี๋ยว พี่จะจัดจริงไหมจัดจริงเหรอ
ลุงเรียกอะไรครับลุง
อะไรมา
สนับบกไอ้50,000
เอามาดิ102
ลุงว่างแบบไปแลกของหน่อยนะครับ
แลกของอะไรไปเลยไปเลยไป
พี่อำนวยครับ